มาแล้วใครยังไม่ได้เช็คด่วน เราไม่ทิ้งกันโอนเงิน 5,000 บาท วันนี้อีก 700,000 ราย เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ลงทะเบียนไว้ ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 22 เมษายน ปี 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในรอบนี้ โดยจะมีการแบ่งจ่ายระหว่างวันที่ 27-28 เมษายน จำนวน 1.5 ล้านราย หรือเฉลี่ยวันละ 700,000 ราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ แต่ยังไม่ได้รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เลือกแถบเมนูสีเทา โดยการตรวจสอบสถานะ สำหรับความคืบหน้าในด้านอื่นที่น่าสนใจได้แก่ มีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน 9.4 แสนราย ขอทบทวนสิทธิ์ 3.4 ล้านราย ขอสละสิทธิ์ 1,675 ราย และมีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมจำนวน 6.3 ล้านราย ได้เข้ามากรอกแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้ว 5.2 ล้านราย ยังคงเหลือผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1.1 ล้านราย จึงขอเร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามที่เราไม่ทิ้งกัน เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว ทางนี้หลังจากที่ได้เปิดให้ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ การคัดกรองมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้นั้นกระทรวงการคลังได้มอบหมายผู้พิทักษ์สิทธิ์จำนวนกว่า 23,000 คน สับเปลี่ยนลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติงานทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน ปี 2563 เป็นต้นมา ไม่เว้นวันหยุดราชการเพื่อทำหน้าที่ยืนยันตัวตน และตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจอื่น ล่าสุดดูชัดๆ เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกัน แบบไหนได้รับสิทธิ์ รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เมื่อวันที่ 28 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไว้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 22 เมษายน ปี 2563 ซึ่งในวันนี้จะเป็นสุดท้ายในรอบนี้ โดยจะมีการแบ่งจ่ายระหว่างวันที่ 27-28 เมษายนนี้ 1.5 ล้านราย หรือเฉลี่ยวันละ 700,000 ราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยเลือกแถบเมนูสีเทา ที่ตรวจสอบสถานะ โดยจะทำให้ทราบว่าขณะนี้รายชื่อของตนเองดำเนินการถึงขั้นไหน เมื่อทำการตรวจเข้าไปจะพบกับ 3 ผลลัพธ์ประกอบด้วย 1. ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้หมายความว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน 2. ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรอง หรือรอตรวจสอบข้อมูล 3. ข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง หมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ขณะนี้ระบบได้ปิดลงทะเบียนไปแล้ว จึงไม่สามารถเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้ ส่วนระยะต่อไปเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะเปิดปุ่มสำหรับผู้ที่ได้ยกเลิกการกดลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิด ถ้าขอทบทวนสิทธิ์ขึ้นสถานะนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ จะได้เงินไหมกรุงไทยมีคำตอบ หลังจากที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทจากรัฐบาล และมีบางคนถูกตัดสิทธิ์รับเงินเยียวยาแล้วเปิดให้ลงทะเบียน ขอทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วตอนนี้เช็คสถานะและขึ้นเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธนาคารกรุงไทยออกมายืนยันสำหรับคนที่ไม่ได้ขอทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนาน 3 เดือน แล้วคนที่ขอทบทวนสิทธิ์เมื่อขึ้นแบบนี้เกิดความสงสัยว่าจะได้เงินหรือไม่ กรุงไทยมาตอบคำถามแล้วโดยมีโพสต์ของหญิงรายหนึ่งไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรก และได้มีการยื่นลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ไว้ แต่จนปัจจุบันยังไม่ได้รับเงิน ขึ้นเป็นว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านคือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ทั้งที่พบว่ามีผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์บางส่วน ได้รับเงินแล้วนั้นต้องทำอย่างไรต่อ ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบใช่หรือไม่ มีเจ้าหน้าที่มาตอบดังนี้ หากผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วยังขึ้นสถานะนี้อยู่ คือต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก่อน เมื่อผ่านเกณฑ์แล้ว จึงจะได้รับการโอนเงินช่วยเหลือต่อไป สถานะเดียวกันสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่ต้น ไม่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ทางกรุงไทยได้เคยให้คำตอบไปแล้วก่อนหน้านี้ระบุว่า ผู้ที่ได้รับสถานะดังกล่าว หมายความว่าท่านผ่านการคัดกรองและได้รับสิทธิ์ เราไม่ทิ้งกันแล้ว ให้รอการโอนเงินเข้าบัญชีที่ลงทะเบียน ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เข้าแล้วเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยา 5,000 บาทรีบดูเลย เราไม่ทิ้งกันคลังโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 700,000 คน มาจากขอข้อมูลเพิ่มเติมและขอทบทวนสิทธิ์ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วประมาณ 4.9 ล้านราย ในระยะถัดไปจะเริ่มจ่ายในจำนวนที่มากขึ้น หรือราวๆ 700,000 คนต่อวัน เพราะระบบสามารถประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น ทั้งนี้มีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วจำนวน 3.1 ล้านราย ขณะเดียวกัน เมื่อส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่ามีผู้ที่แสดงข้อมูลเป็นเท็จ ทำให้มีคน ขอยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ในวันแรก คือ 25 เมษายน ประมาณ 910,000 ราย โดยทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หลายจังหวัดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสิทธิ์ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สำหรับจำนวนผู้สละสิทธิ์ในกรณีที่เป็นรัฐวิสาหกิจ หรือประสงค์จะคืนเงินเยียวยาโดยสมัครใจนั้นมีการแจ้งขอสละสิทธิ์ เยียวยาแล้ว 900 ราย ส่วนกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลแล้ว 5 ล้านราย ยังขาดอีก 1.3 ล้านราย จึงอยากให้เข้ามาช่วยให้ข้อมูลโดยเร็ว เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียนเอง ขณะที่ในสัปดาห์วันที่ 27-28 จะมียอดจ่ายเงินเยียวยารวม 1.5 ล้านคน แบ่งเป็นวันที่ 27 เมษายน โอนเงินจำนวน 700,000 ราย และวันที่ 28 เมษายน โอนเงินจำนวนอีก 800,000 ราย ซึ่งกลุ่มนี้ที่จ่ายเงินรอบนี้นั้นได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ เช็ค 3 สถานะเราไม่ทิ้งกันขึ้นแบบไหนได้สิทธิ์รับ 5,000 บาท จากมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 22 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 เมษายน จะโอนเงินเยียวยาเพิ่มอีกจำนวน 1.5 ล้านราย เฉลี่ยวันละ 700,000 ราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท จากกระทรวงการคลังสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เลือกแถบเมนูสีเทาตรวจสอบสถานะ จะทำให้ทราบว่าขณะนี้รายชื่อของตนเองดำเนินการถึงขั้นไหนแล้ว เมื่อทำการตรวจเข้าไปจะพบกับ 3 ผลลัพธ์ดังนี้ ถ้าข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิก การลงทะเบียนได้หมายความว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน ถ้าข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรองหรือรอตรวจสอบข้อมูล ถ้าข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ คือการลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง หมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ขณะนี้ระบบได้ปิดการลงทะเบียนไปแล้ว จึงไม่สามารถเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้ ส่วนระยะต่อไปเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com จะเปิดปุ่มสำหรับผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิด อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ลงทะเบียน กรอกข้อมูลไม่จริงรวมถึงกลุ่มที่ไม่สมควรจะได้รับสิทธิเยียวยา แต่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว กระทรวงการคลังได้เปิดเมนูบนเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันอีก2แถบเมนูคือ แถบเมนูสีแดง ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ เลือกแถบเมนูสีชมพูคือสละสิทธิ์